All the single ladies, all the single ladies.
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับกลับเข้ามาในช่วงเบรกแรกกับรายการสาระศิลป์นะครับอย่างช่วง intro เมื่อกี้ที่เอกบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เอกอยู่ที่หน้าบ้านพี่เก๋นะครับผู้บริหารของ Island Technology นะครับเอาเป็นว่า กดกิ่งเรียกเขาเลยดีกว่าฮะ
In the club, we just broke up. I'm doing
สวัสดีครับพี่เก
สวัสดีค่ะ
๋
สวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมบ้าน
เหรอคะ
ได้แล้ว
เชิญค่ะเชิญ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวนิดนึงเอาพี่เก๋แนะนำตัวคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
สวัสดีค่ะ อัชราวรรณ ปทุมวันนะคะบริษัทไอแลนด์เทคโนโลยีค่ะ
เป็นผู้บริหารนั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่บ้านก็เคยดูพี่เก๋แล้วล่ะเทปที่ผ่านมานะครับวันนี้มาเยี่ยมบ้านโอ้ยร้อนมากเลยพี่เก๋
ค่ะ ค่ะ ค่ะข้างนอกร้อนมากวันนี้นะคะเชิญเลยค่ะเชิญในบ้านก่อน
แต่กะโหบ้านพี่เก๋นี่ตกแต่งดู modern ดีนะ
Put a ring on it. Don't be mad once you see that he want it. If you liked it, then you should have put a ring on it. Whoa, oh, oh, whoa, oh, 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 whoa, oh, oh.
คือบ้านหลังนี้ก็คือพี่มีทั้งหมดกี่ชั้นพี่เก๋
ทั้งหมด2ชั้นนะคะ3ห้องนอนอยู่ข้างบนนะคะ
Oh, oh. If you liked it, then you should have put a ring on it. If you liked it, then you should have put
ก็ดูห้องนั่งเล่นนี่ก็คือฝ้าเพดานนี่จะเป็น double ceiling เขาเรียกกันนะคะแทนที่ว่าห้องข้างบนตรงนั้นจะเป็นห้องได้1ห้องแต่เราไม่ได้ทำห้องเราออก
อ๋อ
เราก็เลย
ใช่ใช่เพราะแปลกใจนิดนึงว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ยเราก็สร้างเต็มพื้นที่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่แต่ตรงนี้คือ
แต่อันนี้ก็คือ
เน้นเรื่องการดีไซน์เป็นหลักนะ
ดีไซน์ยังไงดีไซน์เองหรือว่ามีคนทำให้
พี่เป็นคนที่ให้ conceptual design ให้กับทางสถาปนิกไปก็คือสะสมภาพทั้งหลายที่พี่ช่อบนะคะเกี่ยวกับบ้านแต่ละมุมของบ้านพี่ก็ตัดแล้วก็คือเอามาให้เขาแล้วเนื่องจากว่าบ้านเราอ่ะเป็นพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วเราก็เลยดีไซน์ง่ายว่าบ้านต้องเป็นตัว
ตางๆเนาะ อืม อืม
L
อ่า
แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง
อืม
นะคะก็คือ
เจ๋งก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วดูหนังสือตามหนังสือบ้านต่างๆแล้วก็นำมา
ก็เลย
mix กันและให้ดีไซน์ออกมาเป็น
ใช่
หลังนี้
ใช่ค่ะใช่
อันนี้เห็นใส่ผ้าเช็คทำอะไรครับ
อ๋อ พอดีวันนี้อารมณ์ดีอะค่ะก็เลยจะทำขนม
ผ้ากันเปื้อน จริงๆรู้ว่าเอ๋จะมาใช่ไหมพี่เก๋ ทำขนมอะไรอ่ะไหนอ่ะ
<laughs> เชิญเลยค่ะ
นี่คือส่วนครัวของพี่เก๋
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็ครัวบ้านนี้ก็จะเป็นครัวโอเพนนะคะแบบบ้านโมเดิร์นทั้งหลาย
จริงแล้วแบบว่าตอนนี้เป็นครัวแล้วข้างหน้าเหมือนนั่งทานกันตรงนี้ได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็น dining room ไปเลยนะคะ
แล้วตอนนี้พี่เก๋ทำอะไรให้เอ๋ทานครับวันนี้
อ๋อเค้กลาวาค่ะช็อกโกแลตลาวาใช่บางคนเขาเรียกเค้กลาวาบางคนเรียกช็อกโกแลตลาวานะคะ
เค้กลาวา อ่า ฮะก็คือทำได้มาส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมทำก่อนเอมาใช่ไหม
ก็ ค่ะก็แค่เตรียมเอาไว้ละลายช็อกโกแลตนะคะกับเนยแล้วก็มีไข่แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องเติมแป้งนะคะก็เดี๋ยวคงให้น้องเอ๋ต้องช่วยนะคะ
อืม งั้นเดี๋ยวช่วยอะไรบ้างช่วยเติมแป้งแล้วกัน
น้องเอ๋ช่วยเติมแป้งดีกว่าแล้วพี่จะได้คนนะคะค่ะ
ก็คือเติมไปแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
แล้วปกติชีวิตประจำวันพี่เก๋ก็คือทำปรุงอาหารอะไรอย่างนี้เองอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะจะทำอาหารเองแล้วก็ทานที่บ้านนะคะน้อยครั้งที่จะออกไปทานข้างนอกนอกจากว่าเราต้องมีนัดกับลูกค้าหรือว่าเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกไป
อืม อืม
Here's a man that
อย่างเมื่อกี้เดินมาเนี่ยสังเกตว่าชั้นล่างก็คือพี่เก๋แบบดีไซน์เหมือนเป็นกระจกเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือแบบช่วยในเรื่องโล่งเหมือนดูโล่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเนื่องจากบ้าน modern ฝ้าเพดานมันสูงหนึ่งอันดับหนึ่งแล้วสองก็เลยก็ต้องเป็นกระจกอะเพื่อให้มันดูโล่งและโปร่งนะคะค่ะ
แต่ถ้าเกิดบ้านลักษณะนี้คิดว่ามันต้องเหมือนอันตรายนะกับการทุบกระจกอะไรเงี้ยกระจกของพี่เก๋เป็นไง
ก็ทุกอย่างก็คือ plan ไว้ล่วงหน้าแล้วในเรื่องของความปลอดภัยนะคะกระจกเราก็เป็นกระจกที่ป้องกันขโมยอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เราได้วางระบบสัญญาณการขโมยไว้รอบบ้านนะคะค่ะ
อืม
ถ้าใครมาทัชมาเปิดมาทุบหรือมาอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีสัญญาณเตือนให้เรารู้
นะพ่อเอกคิดว่าอย่างพี่เก๋เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง network หรือว่าความปลอดภัย Security ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดบ้านตัวเองไม่มีพวกนี้มันก็แปลกๆใช่ไหมครับ
ใช่เพราะตอนสร้างบ้านหลังนี้ตอนแรกเลยนะคะก็สิ่งนี้เป็นสิ่งแรกที
อืม่
พี่คำนึงถึงแล้วเนื่องจากว่าประสบการณ์ที่เราทำให้กับลูกค้า
อืม
มาเยอะเราก็เลยรู้เลยว่าอันตรงไหนบ้างที่เราใช้ประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้ในบ้านหลังนี้นะคะ
ฮะ อืม ครับ
ค่ะอย่างนี้ค่ะค่ะ
อย่างพี่เก๋เคยบอกอีกครั้งที่แล้วนะครับคุณผู้ชมว่า โทษสัญญาณการขโมยเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องมีที่ตามสำนักงานและออฟฟิศใหญ่ๆที่บ้านเราก็สำคัญเพราะว่าทรัพย์สมบัติอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่
อืม ที่บ้าน ใช ใช่ทรัพย์สมบัติอะคงไม่ค่อยมีเยอะค่ะห่วงชีวิตค่ะ
โอ้โหใช่ใช่ ชีวิตนี่สำคัญกว่าสมบัตินะใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วถึงไหนแล้วครับเนี่ย
ก็นี่ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะก็พร้อมที่จะเทลงพิมพ์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบกันนะคะ
แต่เดี๋ยวตอนอย่าคิดว่าตอนที่เข้าเตาอบนี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะพี่เก๋
แค่ประมาณ6 นาทีก็เรียบร้อยใช่ค่ะใช่
5-6นาที งั้นเดี๋ยวช่วงที่กำลังเข้าเตาอบเนี่ยพี่เก๋พาชมบ้านหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่พาไป
นะ
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
แล้วก็ตอนนี้ขนมใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาเข้าเตาอบใช่ไหมฮะ
ค่ะก็พร้อมที่ ใช่เข้าเตาอบนะคะ
ขึ้นมาบนกันนะครับแต่ว่าใครจะดูเรา
ก็เดี๋ยวจะ
ตั้งเวลาได้ไหม
ได้ให้ตั้งไว้แล้วจะฝากให้น้องเขาดูให้
โอเค
นะคะอย่าให้แข็งมากนะคะ
อย่าให้แข็งมากนะครับ
Got me on my knees.
ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับ
เชิญค่ะ ค่ะ
Stop playing games.
เชิญเลยค่ะน้องเอ๋เดี๋ยวจะให้ดู
นี่แอบใส่ไฟไปนิดนึงด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตรงนี้ให้บรรยากาศที่ดีมากกลางคืนเวลาทุกอย่างมันมืดหมดแล้วก็มีไฟตรงนี้
แบบโรแมนติกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วเดินขึ้นค่ะ <laughs> ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันเราต้อง
นะ
plan ไว้ล่วงหน้าเลยนะคะก็ดูว่า
อันนี้ก็ล่วงหน้าอีกเหมือนกัน
ล่วงหน้าค่ะตั้งแต่ทำโครงสร้างเลยเริ่มใส่ท่อเราก็ต้องเริ่มใส่ท่อเริ่มสายไฟเลยเราต้องรู้แล้วว่าเราต้อง make
ว่าเรา
my up ว่าเราจะเอาไหมไอ้ตรงเนี้ยเพราะถ้าเกิดเรามาใส่ทีหลังปุ๊บเราต้องมาผ่าปูนผ่าผนังกัน
เนาะเรื่องใหญ่กว่าเดิมอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อันนี้ล่ะพี่เก๋แป๊บนึง
อันนี้พี่ก็ plan ไว้ล่วงหน้าไว้ค่ะ
แอบคิดว่าอันนี้อาจจะทำให้ สว่างขึ้นไหม
ใช่ ให้สว่าง
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมถ้าเกิดนอกจากประโยชน์สว่างเนี่ย
ไม่อะพี่ว่ามันเก๋ดี
อ๋อ
สมมุติเราเดินเดินเราเห็นเท้าเราข้างนอกเห็นเท้าเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเก๋
โอ้โห โอ้ยนิดนิดหน่อยหน่อยก็เก็บทุกเม็ดนะครับ
ค่ะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะมี พี่ก็ plan เรื่องของ entertainment เอาไว้ก็จะมีลำโพงมีอะไร
อื
เอาทำตั้งเอาไว้ล่วงหน้าค่ะแล้วก็สายมันก็แอบอยู่ข้างในเหมือนกัน
ม
Me. You've got me begging you for mercy. Why won't you release me? I say you.
แล้วแม้กระจกเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
เออแปลกนิดนึงจริงๆปกติถ้าเกิดเป็นกระจกเนี่ยเอ๋มักจะเห็นว่าข้างล่างมันต้อง
มีปูนใช่ไหมเขาเรียกว่าเป็นฐานของมันนะคะแต่พี่ไม่ชอบอย่างนั้นนะคะพี่ก็เลยคิดว่าอยากให้เหมือนโชว์รูมอะไรเงี้ยนะเวลาไปโชว์รูมนี่ดูดีนะบางทีตอนเราสร้างบ้านลงไปไหนเราก็ดูหมดนะคะแล้ว
ใช่ไหมอ่า อืม อืม
เอาจากพื้นมันถึงข้างบนเลยดีกว่า
อันนี้นิรภัยเหมือนกัน
นิรภัยหมดค่ะ
เยี่ยมมาก
ค่ะ
ต่อพี่เก๋จะพาไปดูอะไรต่อ
ก็ที่ข้างบนนี้ก็มี3ห้องนอนใช่ไหมคะหนึ่งนี่ก็คือห้องหนึ่งเป็นห้องรับแขกแล้วทางนู้นก็อีกห้องหนึ่งนะคะห้องรับแขกทีนี้
อืม
พี่จะให้ดูสิ่งที่พิเศษที่ตัวพี่เอง request เลยว่าบ้านหลังนี้จะต้องมีก็คือก็ให้ทางพนักงานของอะไรทั้งยี่อะค่ะก็เตรียมเรื่องสายเรื่องอะไรเอาไว้นะคะพี่อยากให้ดู
อ่า งั้นโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ค่ะ เชิญค่ะน้องเอ๋
วันนี้บุกมาถึงห้องนอนเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ก็ห้องนี้เป็น Master Bedroom นะคะ
อ่าฮะนี่คือห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะแล้วพี่เก๋บอกว่ามีอะไรจะโชว์เอ๋ก็คือตัว
ที่ใหญ่ที่สุดในห้องนี้ ก็คือสำหรับตัวพี่เองแล้วก็สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เขาสร้างบ้านพี่ก็จะแนะนำเขาตลอดว่าโอเคคุณควรมีอะไรบ้างภายในบ้านใช่ไหมคะและสิ่งหนึ่งก็คือที่เพื่อนๆหลายๆคนเอาไปทำเหมือนกันก็คือเหมือนทีวีเครื่องนี้ค่ะก็เราดูได้ทั้ง
อ่า อืมฮึ โอ้
DVD UBC ด้วยทุกอย่างและแถมเราดูกล้องวงจรปิดได้ด้วยนะคะก็คือกรณีที่ว่า
อืม
<laughs> ใครเข้ามาในบ้านของเรากลางคืน
เราก็จะรู้
แทนที่ว่าเราจะเปิดประตูใช่ไหมคะแทนที่เราเปิดประตูออกไปเพื่อไปดูว่าใครที่มันบุกรุกเข้าบ้านเรา
อ่า อืม เฮ้ยอันนี้
เราก็เปิดทีวีแล้วก็ดูเลยว่าในบ้านใครเดินอยู่บ้าง
อ๋อ อันนี้คือจริงๆแล้วมีความสำคัญถ้าเป็นไปได้เนี่ยบ้าน ควรจะมีนะคุณผู้ชมคือแบบว่า
ใช่
เราอาจจะอยู่ในห้องนอนใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีผู้บุกรุกหรือว่าใครก็ตามที่เข้ามาหรือเพื่อนเราก็ได้ที่มาเราไม่จำเป็นต้องลงไปดูเราดูจากตรงนี้ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าอันตรายจะมาหาเราปั๊บเข้ามาไม่ได้หรอก
ค่ะ
เรารู้ตัวแล้ว
เรารู้ตัวค่ะ
ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ
ตัวนี้เหรอคะก็เป็นกล้องวงจรปิด CCTV ธรรมดาแต่มันพิเศษตรงที่ว่าเราเอาเทคโนโลยีที่มันมีอยู่แล้วมาผสมกัน
อืม อ่า
เอาให้มัน
อืมอืมอืม ให้มันเข้ากับ
ใช่
ที่พักอาศัยเราได้ไงไม่จำเป็นต้องมาอยู่ตาม
ใช่แทนที่ว่าคุณจะไปนั่งดูหน้าจอ
ลง
DVR อยู่ที่ตัวเก็บ record ใช่ไหมคะมันเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องเดินลงข้างล่าง
อ่า อืม
มันเนี่ยมันอยู่ที่เทคโนโลยีการที่เราจะมันประยุกต์ใช้มากกว่า
อืมฮึถือได้ว่าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจและมีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เอ๋
นะคะ ค่ะค่ะ
เป็นห่วงอยู่ตอนนี้ขนม
อ๋อใช่ค่ะเราต้องรีบลงไปข้างล่างแล้วไปดูค่ะ
นะ ก็พอดีกับเวลาโอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยพักดื่มน้ำดื่มท่าสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงหน้าว่าขนมที่พี่เก๋ทำให้เอ๋กินเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะครับ
I'm begging You for mercy. I'm begging you for mercy. Mm.